Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่วง Grace แคะนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแคะสามพัสดุด้วยกันนะคะ จริงๆมันคือแบบแต่ละ อี พี ที่เราแกะมาก็คือไม่ได้เยอะอะไรนะ
แคะไม่ใช่เหรอ
เออ นั่นแหละแคะมาก็คือไม่ได้มีแบบเยอะมากเลยขนาดนั้นนะคะ ก็ประมาณแบบสามถึงห้ากล่องอะไรประมาณนี้นะคะ หรือซองนะ วันนี้ก็คือมีสามพัสดุเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าค่ะ ชิ้นแรกนะคะส่งมาจากเอ่อร้าน Tester by กันกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นร้านใน ไอ จี เนาะก็ไปตามกันได้นะคะ ร้านนี้เขาก็จะขายพวกแบบอืมสกงสกินแคร์อะไรอย่างนี้นะคะ ครั้งที่แล้วก็คือมีจากร้านนี้มาด้วยเนาะ แต่ว่านั้นอันนั้นก็คือลองซื้อมาใช้เองนะคะ แล้วก็รีวิวลง story ไปให้เขา แล้วก็รู้สึกว่าใช้ดีเขาก็เลยส่งมาให้เป็นตกเป็นอันนี้นะคะ ก็คือครั้งที่แล้วอะสั่งไปอันนึงมาลองใช้แล้วมันก็คือแบบดีนะคะ เป็นแผ่นแปะสิว เขาก็เลยส่งมาให้อีกสองอันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็ไปตามกันได้นะคะ อย่างต่อไปนะคะ อันนี้ส่งมาจากร้าน Kept Secret official นะคะ สั่งมาเพราะว่าอยากลองนะคะ แต่จริงๆตอนที่เราสั่งอ่ะ ก็คือมันสั่งมาอีกชื่อร้านหนึ่ง แต่ว่าตอนที่เขาส่งก็คือส่งมาจากอีกร้านหนึ่งนะคะ แต่ก็คือน่าจะแบบเหมือนกัน อันนี้คือด้วยความที่เราอยากลองทางนั้นนะคะ นี่มันเป็นสายรัดเอว เพราะแบบจริงๆอ่ะ อันเนี้ยมันช่วยให้แบบเอวเล็กลงนะคะ แล้วก็เออเอวเล็กลงนั่นแหละ แต่ว่าจริงๆคือเป็นคนที่ไม่ได้เอวใหญ่อะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว เอวก็คือแบบประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะคะ แต่ก็คือเข้าใจความอยากลองป่ะ เราก็เลยลองสั่งมา อืม เป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแบบรัดอย่างงี้ใช่ไหม ก็รัดรัดระหว่างวันหรือรัดตอนนอนก็ได้อะไรเงี้ย เขาก็จะแบบถ้าใส่ไปสักระยะหนึ่งอย่างเงี้ย มันก็จะแบบช่วยให้แบบเอวลดลงนะคะ แต่ก็คือเห็นรีวิวเยอะไง เราก็เลยอยากลองก็เลยสั่งมาก็มันก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็แบบเออใส่ไปอะไรเงี้ย มันก็จะแบบช่วยลดพุงอะไรอย่างงี้ด้วย แต่ว่าถ้าสมมติใช้ดีเดี๋ยวจะบอกมาม่าด้วย ให้มาม่าไปใช้ มาม่าน่าจะต้องการสิ่งนี้นะคะ มันก็จะแบบเป็นแผ่นอย่างนี้ จริงๆเขามีสองสีนะคะ มีสีดำกับสีอย่างนี้ แต่ว่าเราเป็นสีเนื้อมานะคะ ก็ไปตามกันได้เนาะใน ไอ จี ชื่อร้านว่า Kept Secret underscore official นะคะเอามาพัสดุต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือเราสั่งมาจาก Shopee นะคะ ก็คือเห็นคนรีวิวเยอะเหมือนกัน ก็เลยลองซื้อมาใช้ดูนะคะ มันเป็นมีความแบบกล่องแตกด้วยอ่ะอ่ะ อันนี้นะคะ ก็มันจะแบบ อย่างเงี้ยก็เห็นน่าใช้ดีก็เลยลอง สั่งมานะคะ มันก็จะแบบเป็น ที่นวดอย่างเงี้ยน่าจะสั่นๆมั้งอยากรู้ feel ไงก็เลยลองซื้อมานะคะก็ จะเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ยเป็นเครื่องอย่างเงี้ย ยังไงอะ ใส่ถ่านหรือยังคือแบบเป็นคนที่งงงงกับการใส่ถ่านมากก็คือใส่ถ่านไม่รู้ว่าต้องใส่ถ่านด้านไหน ว้า ตกใจก็มันก็จะแบบสั่นๆอย่างนี้นะคะมันก็แบบ สบายดีนะแต่เสียงดังไปนิดอะน่ากลัวอ่ะก็ประมาณนี้นะคะ อืม ก็แบบดูโอเคอยู่ก็เดี๋ยวจะไปลองใช้ดูนะคะอ่ะก็จริงๆคลิปนี้มันก็หมดแล้วเนาะมันน้อยไปนิดนึงอะของอะก็ ถ้าใครอยากดูแบบ รีวิวของบางชิ้นนะคะก็ไปดูได้ที่ story ใน ไอ จี Grace Apinpitcha นะคะหรือว่าใครที่อยากจะส่งของมาให้รีวิวนะคะก็ส่งมาได้นะคะ เอิ่มทักมาทาง ดี เอ็ม ใน ไอ จี ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะไปตอบให้นะก็วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย